มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลย ขอให้มีความสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีตลอดปีเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอยู่เป็นเพื่อนกับแอดวานไปด้วยนะคะ อยู่กันตลอดไป ไม่เฉพาะปีนี้นะคะเอาละค่ะเรามาอัปเดตข่าวนะคะของจ้าวลู่ซือกันหน่อยนะคะ ก็ปีใหม่นี้น้องเขานะคะไม่ได้ไปร่วมงานใด ๆ ไม่รู้ว่าข่าวลือต่างๆ นานานะคะ ที่เขียนมาเป็นตุเป็นตะอยู่บนทั้งโซฮูทั้ง 163 ทั้งซือหลิงทั้งซีน่าที่บอกว่าจ้าวลู่ซือจะไปร่วมงานกาล่าดินเนอร์นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับทาง Dragon TV นี้ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนาะเหมือนเป็นการออกข่าวไว้เพื่อกันปะเหมือนกับแบบจ้าวลู่ซืออาจจะปฏิเสธไป แล้วก็ทางด้านของนักข่าวอะไรเงี้ยก็ประโคมข่าวว่าเธอจะไปของดราก้อนจะได้ไม่มีที่อื่นติดต่อเธอไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขียนข่าวเป็นตุเป็นตะขนาดนั้น สรุปแล้วจ้าวลู่ซือมาไลฟ์นะคะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในสไตล์ของตัวเองค่ะ มีเฉพาะคนที่สนิทแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวกันมาอยู่ใกล้ๆกันนะคะสำหรับในวงการบันเทิงก็จะมีคุณแม่มาใช่ไหมคะ <laughs> มีคุณแม่จากดาราจากรักดำนำใจ แล้วก็เป็นคุณแม่คนเดียวกันกับแอบรักให้เธอรู้นะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนรักเพื่อนสนิทอีกหลายคน ส่วนที่อยู่ในวงการบันเทิงก็คือคุณเว่ยเซียวนั่นเองนะคะ ก็ดูแล้วกลุ่มนี้เหมือนเด็กๆกันหมดเลยเนาะทั้งที่ก็อายุแบบ27 กันแล้วเนาะแล้วก็บางคนก็ใกล้เหยียบแบบ 30 แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือได้ว่าน่ารักสดใสดี แต่ว่าหลังจากที่ไลฟ์เนาะทำให้เราได้ข้อมูลอะไรมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานีข่าวบันเทิงนะคะของทางโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์ก็เขียนสรุปไว้ได้ดีทีเดียวนะคะ เขาก็บอกว่าจ้าวลู่ซือเนี่ยก็คือเป็นราชินีนะแห่งการฟื้นคืนชีพกลับมา ในวงการบันเทิงจีนค่ะ กลับมาพร้อมกับการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่กลับมาแบบธรรมดานะคะ ระหว่างการไลฟ์สดค่ะในวันส่งท้ายปีเก่านั้น จ้าวลู่ซือนะคะ ก็ได้เล่าว่าสุขภาพของเธอดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเธอเองก็เปิดเผยว่าเธอมีบทละครหลายเรื่องอยู่ในมือกันเลยทีเดียวนะคะ เธอก็วางแผนไว้ละที่จะเริ่มถ่ายทำในฤดูใบไม้ผลินะคะ ปีนี้ปี 2026 นี่แหละค่ะ โดยที่จ้าวลู่ซือบอกว่าเธอนั้นคงจะรับเล่นนะคะ แนวเป็นแนวระทึกขวัญที่มีบทประพันธ์ที่เป็นต้นฉบับแบบที่โด่งดังอะไรแบบนี้ก็ยังถามแฟนๆเนาะผ่านไมโครโฟนว่า ผ่านไลฟ์สดนะคะ บอกว่าดีไหมนะคะ ดีไหมดีไหมที่มีแบบนิยายดังๆ ไว้เป็นแบบตัวของแนวต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บอกว่าเธอคงต้องหลีกเลี่ยงละครแนวแบบแฟนตาซีเซียนเซียไปก่อนนะคะ เพราะว่าแนวทางนี้เธอยังคือยังไม่100%กับร่างกายเนาะ จ้าวลู่ซือบอกว่าไป เขาเรียกว่าไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยว่ายได้แค่2รอบเท่านั้นก็รู้สึกหน้ามืดตาลายไปหมดเลยนะคะซึ่ง ก็นั่นแหละหมายความว่าหายใจก็ยังไม่ค่อยออกถ้าเกิดต้องออกแรงมากเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าไปเล่นละครแนวที่ต้องห้อยโหนจะโยนตีลังกาอะไรเงี้ยก็คงยังไม่ไหวนะคะ ก็เห็นใจน้องเจ้ารู้สึกน้องแล้วตัวนี้ตอนนี้ตัวเล็กตัวน้อยมากเลยตัวเล็กนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ถือได้ว่าอย่างไรก็ตามทุกคนก็ดีใจแล้วล่ะก็ดีใจมากๆเลยที่น้องเจ้ารู้สึกนั้นจะเข้ากองถ่ายซีรีส์ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการันตีว่าน้องเขาจะมีละครให้พวกเราดูนั่นเองค่ะ <laughs> ก็เอาที่สะดวกแล้วกันเอาที่เจ้ารู้สึกสะดวกเลยนะคะทีนี้การประกาศการกลับมาของเธอนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่เด็ดเช่นเดียวกันแล้วก็บทละครที่อยู่ในมือของเธอหลายเรื่องเนี่ยไม่แน่อาจจะมีบางเรื่องที่สามารถจะรอเธอได้ด้วยนะคะก็ต้องรอดูทีนี้เรื่องแรกที่พวกเราจะได้ดูกันเป็นแนวแบบระทึกขวัญเป็นตัวเรื่องแรกนะคะเป็นตัวเลือกแรกของเจ้ารู้สึกซึ่งก็จะเลือกถ่ายทำในฤดูใบไม้ผลินะคะที่จะถึงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบมีนาคมหรือไม่ก็เมษายนเนาะช่วงฤดูใบไม้ผลิช่วงเริ่มต้นก็จะเป็นประมาณเดือนนั้นละค่ะการประกาศการกลับมาของเจ้ารู้สึกนะคะก็อาจกล่าวได้ว่าเป็นบทละครการกลับมาที่น่าพอใจที่สุดในวงการบันเทิงจีนกันเลยทีเดียวเพราะว่าเจ้ารู้ซือนั้นต่อสู้กับนายทุน <laughs> ต่อสู้กับเอเจนซี่ของตัวเองนะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นเจ้าเดียวในประเทศจีนนะคะที่สร้างตำนานขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ <laughs> ระหว่างการไลฟ์สดนะคะน้องเขาก็สวยเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะมีความเปล่งประกายพลังงานตัวเล็กก็จริงแต่ผิวพรรณก็ออร่ามากๆเลยนะคะแล้วก็ เธอเองก็แบบยังไงดีล่ะบทละครเธอก็พูดเนาะว่าเต็มไปหมดเลยอยู่ในมือเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ถามมีเขามีการแบบไลฟ์สดใช่ไหมมันก็มีคอมเมนต์ที่ถูกพิมพ์เข้ามาอะไรเงี้ยแฟนๆก็ถามมาว่ามีสักเท่าไหร่มีสักกี่เรื่องเจ้ารู้สึกเองก็ทำท่านับนิ้วด้วยอะไรด้วยนะคะก็เล่นกับแฟนคลับได้น่ารักมากเลยล่ะค่ะ <laughs> แล้วก็ยังแซวแฟนๆด้วยนะคะว่าแฟนๆนะก็คงจะเบื่อฉันที่เห็นฉันเหาะเหินเดินบนดาบได้ใช่ไหมล่ะเอาล่ะฉันก็รับฟังพวกเธอนะก็รับฟังพวกเขาเช่นเดียวกันนะคะเจ้ารู้สึกก็พูดคุยเล่นกับเหล่าบรรดาแฟนๆไปค่ะทีนี้สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือตรรกะในการเลือกบทของเจ้ารู้สึกด้วยนะคะก็คือเจ้ารู้สึกบอกว่าเธอให้ความสำคัญกับความต้องการของแฟนๆเป็นอันดับแรกค่ะตัวอย่างเช่นใน live stream ครั้งล่าสุดนะคะพวกคุณทุกคนนั้นคอมเมนต์มาว่าฉันอยากเห็นคุณเล่นเป็นนักสืบแล้วก็ตอนนี้ฉันก็คือเจ้ารู้สื่อนะคะและฉันก็กำลังดูบทละครแนวระทึกขวัญอยู่ค่ะชาวเน็ตได้ค้นพบภาพหน้าจอของระบบหลังบ้านของสตูดิโอเธอนะคะโฟลเดอร์ชื่อว่าผู้สมัครนะคะบทระทึกขวัญปี 2026 แล้วก็คำแนะนำจากแฟนๆค่ะแล้วก็ยังมีการระบุว่าไม่รวมแท็กแฟนฟิกชันด้วยนี่ไม่ใช่แค่การกลับมาทำงานนะคะแต่ว่าเป็นการถ่ายทำตามความต้องการของแฟนๆอย่างเห็นได้ชัดค่ะ จากการที่มีความขัดแย้งนะคะกับบริษัทอดีตต้นสังกัดสู่การกลับมาทำงานอย่างมีชัยในครั้งนี้ เรื่องราวของจ้าวลู่ซือเองนั้นก็สร้างแรงบันดาลใจได้มากกว่าละครเรื่องใดๆนะคะของจีนซะอีกค่ะ การกลับมาทำงานของจ้าวลู่ซือคือจุดสูงสุดของการต่อสู้ในหลายๆทางนะคะ รวมทั้งทางร่างกายของเธอเองด้วยนะคะ ก็นานแล้วเนาะผ่านมาเป็นปีแล้วเช่นเดียวกัน โอ้แล้วก็เหตุผลที่จ้าวลู่ซือบอกว่าไม่ได้รับคำเชิญเพื่อไปงานกาล่าดินเนอร์ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไหนเลย ก็เพราะมันเป็นช่วง sensitive ของเธอนะคะ คือในปีที่แล้วในช่วงนี้เธอกำลังแบบ ค่ะกำลังหนักสุดๆเลยนะคะ ก็นักข่าวเองเนาะเขาก็อ้างว่ามีแหล่งข่าววงในนะคะ มาเปิดเผยว่าจ้าวลู่ซือเองเนี่ยปฏิเสธค่ะ ที่จะกลับมาถ่ายทำละครอย่างเร็วๆถึง 3 เรื่องไปเลยนะคะ ก็เธอนั้นต้องการเพียงจะรอให้ร่างกายแบบมีความพร้อมเต็มร้อยแล้วก็ได้บทบาทเนาะที่เหมาะสมกับเธอค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเธอแทนที่จะรีบร้อนเพื่อหาเงินนะคะ มันจะดีกว่าถ้าพิสูจน์ว่าจ้าวลู่ซือนั้นแบบ คู่ควรด้วยบทบาทที่มีคุณภาพสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ทุกคนก็เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็ชาวเน็ตเองก็ขุดคุยบทสัมภาษณ์จากปีที่แล้วขึ้นมาด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เข้าใจความเป็นจ้าวลู่ซือมากขึ้นว่าต้องการความมั่นคงมาเป็นรากฐานที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ความชื่นชอบในแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ แล้วก็บวกกับความไม่ชอบละครแนวเซียนเซียแฟนตาซีของแฟนๆ ก็เอามาใช้เป็นเหตุผลในการเลือกบทละครของเธอด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็คงจะได้ใจเนาะคงจะได้ใจของเหล่าบรรดาแฟนคลับไปนะคะ ต่อจากนั้นในไลฟ์เนาะก็มีข่าวเรื่องอื่นด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของซีรีส์แล้วเนี่ยจ้าวลู่ซือเองก็ ปล่อยเพลงใหม่ 3 เพลงในช่วงต้นปีนะคะ โดยเขียนเนื้อเพลงแล้วก็กำกับ MV ด้วยตัวเธอเองด้วยค่ะ หนึ่งในนั้นก็อุทิศให้กับแฟนๆ แล้วก็แบบเหมือนกับเป็นการขอบคุณที่รอคอยการกลับมาของเธอนะคะ ซึ่งจ้าวลู่ซือก็บอกเอาไว้ แล้วเธอก็รับงานโฆษณาจากแบรนด์หรูระดับ high-end ถึง 3 แบรนด์ด้วยกันค่ะ แล้วก็แบรนด์ระดับประเทศอีกไปอีก 2 แบรนด์นะคะ โดยเลือกสินค้าตามผลโหวตของแฟนๆ อีกด้วย แล้วก็ปฏิเสธสินค้าที่ไม่แบบ ดูแล้วภาพลักษณ์จะไม่ดีไม่สวยงามก็ไม่เอานะคะ แล้วก็เธอนั้นก็พิจารณาว่าจะไปร่วมรายการวาไรตี้ค่ะ ซึ่งก็แน่นอนมี 2 รายการนะคะ ซึ่งทุกคนก็เก็งเอาไว้ ก็เธอก็พูดออกมาด้วยใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นแบบ Running Man ด้วย หรือไม่ก็มี Hello Saturday Hello Saturday มันต้องไปอยู่แล้วไงเพื่อนๆ แต่อะไรก็ตามอาจจะไปก่อนที่จะมีซีรีส์เรื่องใดก็ตามที่จะ on air เพราะปกติแล้ว Hello Saturday จะเป็นการอัดเทปสำหรับดาราที่เขากำลังจะมีผลงาน on air ใช่ไหมคะ แต่ว่าจ้าวลู่ซืออาจจะไปเป็นเทปพิเศษก็ว่าไป แต่อะไรก็ตามเธอก็มีแบบสร้อยบอกไว้ด้วยว่าจะพิจารณา ความคิดเห็นของแฟนๆด้วยนะคะ เพราะว่าเธอเองก็กลัวว่าจะเหนื่อยเกินไป แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการถ่ายทำซีรีส์ที่กำลังจะมาถึงค่ะ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดนะคะ นั่นก็คือรายการตรวจสอบการกลับมาทำงานของจ้าวลู่ซือค่ะ ข้อแรกนะคะ น่ารักมากเลยข้อแรก นอนหลับ 8 ชั่วโมงนะคะ ทุกวันนะคะ ข้อที่ 2 คืออ่านบท 3 ครั้งก่อนตัดสินใจค่ะ <laughs> แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือต้องอ่านความคิดเห็นของแฟนๆของเธอด้วยนะคะว่านี่มันก็ไม่ใช่แค่การกลับมาทำงานของคนดังนะคะ แต่ว่าเป็นการกลับมาอย่างรอบคอบด้วยนะคะของคนที่แบบเธอก็คิดว่าเธอนั้นได้รับการดูแลจากแฟนๆอย่างเอาใจใส่นะคะ เธอก็เลยอยากจะให้แฟนๆสบายใจกับการเลือกของเธอด้วย ก็ถือว่าน่ารักมาก แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ อันนี้แอดวานเสริมไม่มีในเนื้อข่าว ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเหมือนกับแบบมันก็มีสองด้านเสมอนะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เลือกตามแฟนๆเนี่ยบางทีแล้วอาจจะเป็นการฝืนใจจ้าวลู่ซือด้วยหรือเปล่าเนาะแต่ก็ขอให้จ้าวลู่ซือมีความสุขในการทำงานแล้วกันนะคะ ทีนี้ทางด้านของ ช่องแสดงความคิดเห็นบ้างนะคะ ก็คือมันก็ยังไงดีล่ะคนก็เข้ามานะคะ เป็นกลุ่มชื่นชมจ้าวลู่ซือในทันทีเลยก็แฟนๆนั่นแหละก็เข้ามาบอกว่าขอบคุณนะคิดถึงพวกเราด้วย เดี๋ยวพวกฉันนั้นจะรอดูละครแนวสืบสวนสอบสวนของเธอแน่นอนเลยดูเยอะๆนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์มาให้กำลังใจจ้าวลู่ซือบอกว่าสุขภาพคือรากฐานของทุกสิ่งนะลู่ซือต้องพักผ่อนเธอ พวกเรารอได้ไม่เป็นไรมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องไหนแนวไหนก็ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้ว แต่เธอขอให้เธอพักผ่อนเยอะๆก็น่ารักเนาะแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็ พิมพ์มาเลยว่าไม่นับแนวแฟนตาซีเข้าไปด้วยอ่ะดีแล้วอะไรเงี้ยนะพวกฉันเข้าใจเธออย่างสมบูรณ์เลยนะ แนวละครแฟนตาซีในวงการบันเทิงจีนเนี่ยมันต้องได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นลู่ซือเธออย่าเพิ่งเข้าไปเลย <laughs> น่ารักอ่ะ แล้วก็มีแบบคอมเมนต์ประมาณว่าจากการยกเลิกสัญญา แล้วก็กลับมาตอนนี้ได้แล้วเนี่ย ก็ขอให้หายป่วยนะ เร็วๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฟื้นตัวดีๆ แล้วก็การกลับมาทำงานยังไม่ใช่แบบจุดสมบูรณ์แบบแบบ 100%นะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของจ้าวลู่ซือเวอร์ชั่น 2 ค่ะเอาละค่ะ จบเนื้อความข่าวเนาะแต่อย่างไรก็ตามการไลฟ์สดในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เป็นอะไรที่ทำให้พวกเราแบบรู้สึกหลายอย่างนะแอดวานรู้สึกว่าน้องเขาก็มีความแบบ แคร์เหล่าบรรดาแฟนๆมาก จนบางครั้งไม่แน่ใจว่าการแคร์มากขนาดนี้จะทำให้ตัวเองเจ็บในอนาคตหรือเปล่านะคะ เพราะอะไรก็ตามเนี่ยจ้าวลู่ซือเองก็ควรจะมีจุดที่เป็นจุดเขาเรียกอะไรอะ จุดหลักอะเป็นจุดที่ตรงเดของตัวเองไว้1จุดด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะเอนไปตามแฟนคลับตลอดเนี่ยมันก็ไม่ได้ คือกลุ่มแฟนคลับก็ไม่ได้มีแค่หมื่นสองหมื่นคนอ่ะ มีเป็นแสนเป็นล้านคน เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาจะมีความคิดอย่างไรบ้าง เพราะมันไม่มีใครหรอกที่จะมาชอบเหมือนกันแบบล้านชอบเหมือนกันล้านอะไรเงี้ยก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ ก็หวังว่าน่าจะ น่าจะน้องจ้าวลู่ซือพี่บอกคำเดียวเลยนะ พี่หวานบอกว่าเอาตัวให้รอดน้องจ้าวลู่ซือนะก็อย่าอ่อนไหวมากก็มีความรู้สึกว่าแบบถ้าอ่อนไหวมากแล้วก็อยู่ในโลกออนไลน์มากเกินไปอาจจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพทั้งกายแล้วก็ใจสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีเรื่องความน่ารักเนาะซึ่งกลายมาเป็นดราม่าอีกแล้วนะคะนั่นก็คือน้องจ้าวลู่ซือได้เต้นเนาะเพลงเพลงหนึ่งของวงวงหนึ่งเข้าไป ซึ่งเพลงมันก็มีความน่ารักดี มันก็มีความฮือฮือฮาฮาหึงหึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องเขาก็จริงๆไม่ได้แบบน้องเขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดดูถูกเพลงหรืออะไรนะ แต่ก็คือพูดกับแฟนคลับแบบสนุกสนานว่าเออเพลงมันมีลักษณะเป็นเหมือนเสียงยุงเนาะหึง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 อะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับของศิลปินนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงนี้เขาก็โกรธกันใหญ่เลยอ่ะเขาบอกว่ามาว่าเพลงของศิลปินเขาเป็นเสียง mosquito เป็นเสียงยุงได้ยังไงนะคะ ก็เอออะไรอะไรก็จ้าวลู่ซือนะคะ จ้าวลู่ซือก็โดนอีกแล้วเพื่อนๆค่ะก็โดน แล้วก็กลุ่มแฟนคลับของศิลปินเหล่านั้นก็นั่นแหละก็โจมตีจ้าวลู่ซือมานะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของน้องจ้าวลู่ซือก็คิดว่าเพื่อนๆคงได้ดูคลิปที่เขาตัดต่อมาบ้างแล้วจากการไลฟ์นะคะ ใครได้ดูไลฟ์เต็มบ้างแล้วเอ่ยนะคะแอดวานได้ดูแล้วนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นสรุปความทั้งหมดเนาะจากไลฟ์มา ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้แบบค่ะมีแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ หวานลาไปก่อนสำหรับ episode นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อกับข่าวอื่นๆใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ